สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่ Enjoy Life Channel อีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจอยจะมาเล่าและบอกการเดินทางที่หลายๆคนค่ะ ได้พบเจอกันเมื่อขับตาม GPS มา ซึ่งเป็นทางที่มหาโหดมากๆเลยสำหรับสาวๆ แล้วก็มือใหม่นะคะ ในการที่จะมาเที่ยวเชียงคานนั้นค่ะ เมื่อตาม GPS มาแล้วนั้น คุณจะพบกับเส้นทางที่ขึ้นเขาลงห้วยค่ะ เทลาดลงไปค่ะ มหาโหดมากๆเลย แต่จอยจะมาชวนทุกคนค่ะ ไปตามเส้นทางที่เลี่ยงนะคะ ทางที่มันโหดๆเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูว่ามีทางไหนบ้าง ตามมาเลยค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรา ออกจากจุด ที่เป็นจุดที่ GPS ตั้งต้นเริ่มนั่นเองนะคะ เข้ามาในอำเภอท่าลี่นั่นเอง เราจะใช้เส้นทางภูเรือท่าลี่นะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับตรงเข้ามาเลย ซึ่งนะคะเส้นทางเนี่ยเขาก็จะมีป้ายบอกอยู่ตลอดเลยว่า ท่านใดที่ไม่ชำนาญพื้นที่หรือใครที่เพิ่งหัดขับรถหรือใครที่ยังไม่เคยมาเส้นทางนี้นะคะ ก็ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ หรือหลีกเลี่ยงในการใช้เส้นทางนี้ เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่มีความลาดชันสูงนั่นเองจ้า แล้วเราก็ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ สังเกตด้านหน้านะคะก็จะมีเลยทางขึ้นเขาลงเขานะ ถ้าเป็นทางเส้นทางที่เราเคยไปแบบปกตินั้นนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางที่เขาเรียกว่าคดเคี้ยวเล็กน้อย แต่ที่นี่จะเป็นแบบเส้นตรงๆเลยค่ะ ขับแบบตรงๆไปเลย แต่ต้องแตะเบรกบ่อยๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องใช้คันเร่งเยอะนิดนึงสำหรับใครที่ขับเป็นออโต้นะคะ ก็ต้องใช้ในการผ่อนหรือว่าใช้ในการเอ่อเขาเรียกอะไรปรับเกียร์นะคะ จาก drive สี่เป็น drive สอง อะไรประมาณนี้นะคะ ค่อยๆขับไป อย่าใช้ความเร็วนะคะ เพราะเรา ยังไม่ชำนาญทางนั่นเองค่ะ และเมื่อมาถึงนะคะในช่วงช่วงหนึ่งค่ะที่เราขับกันมาเรื่อยๆเลยนะคะก็จะมีการเร่งส่งกันมาเรื่อยๆโดยรถที่ขับมานั้นก็จะมีความเร็วนะคะค่อนข้างสูงกันอยู่แล้วพอเราขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเพิ่มความเร็วของเรานะคะและคุณเห็นเลยไหม จะมีทางลาดชันนะคะยาวถึงสี่กิโลเมตรซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นทางที่เราขึ้นมาแล้วก็เร่งความเร็วมาแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมพอเราลงไปปุ๊บมันก็จะเพิ่มความเร็วเรา อีกนะคะก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุด้านหน้าบ่อยครั้งแต่ตอนนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งช่วงที่สามารถจะพักรถได้ด้วยค่ะก็ มีจุดชมวิวทิวทัศน์ตรงนี้นั่นเองเดี๋ยวเราแวะพักรถแล้วก็ชะลอนะคะ รถกันตรงนี้พักรถกันตรงนี้นะคะเพื่อให้รถของเราได้พักนะคะกับความร้อนสะสมที่แตะเบรกกันมาตลอดนั่นเองค่ะ
นี่เราขึ้นมาแล้วนะคะ วิวสวยๆนะคะของเส้นทางภูเรือท่าลี่นะคะที่สามารถจะไปทะลุเชียงคานได้ ซึ่งตัวนี้ บอกได้เลยว่าสวย มากๆ
เอาละค่ะ เราก็ได้แวะจุดชมวิวนะคะ แล้วก็พักรถกันแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่จากมุมกล้องนะคะ ก็จะเห็นรถอีกหนึ่งคันนะคะกำลังขับผ่านช่วงนี้เข้ามา โอ้โห ไหลมา อันนี้เราก็ต้องใช้เบรกนะคะ ค่อนข้างสูงนิดนึง เออ เยอะนิดนึงนะคะเราค่อยๆขับออกไป ดูหน้าดูหลังให้เรียบร้อยนะคะ ค่อยๆขับกันต่อไปค่ะ เพราะตาม GPS มานะคะ เขาก็จะให้ตรงตามทางนี้มาเลย พอลงมาจากจุดชมวิวแล้วเราก็จะเป็นทางเขาที่ลงลงมาอีก พอลงลงมาอีกปุ๊บนะคะ เห็นรอยเบรกไหม พอลงลงมาอีกปุ๊บก็เป็นทางโค้ง ซึ่งเป็นโค้งในโค้งอีกทีนึง โค้งแบบลึกๆเลยค่ะ โค้งแบบวงกลมไปเลยค่ะ แบบนี้ ค่อยๆแตะเบรกนะคะ แล้วก็ใช้เกียร์สองนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เกียร์ manual ด้วยนั่นเองค่ะ ใช้เกียร์ต่ำนะคะ ให้รถค่อยๆไหลไป อ่า เราก็สามารถปรับนะคะ เกียร์ได้ตามปกติเลยเราก็จะขับตรงกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่ลงเขากันแล้วนั่นเอง ค่อยๆแตะเบรกนะคะ เพื่อการลดการสะสมความร้อนนะคะ ค่อยๆแตะเบรกนะคะ แล้วก็ปล่อยนะคะ แตะเบรกแล้วก็ปล่อยนั่นเอง พอมาถึงนะคะ ตรงนี้แล้ว นี่ไงเขาก็จะมีป้ายบอกนะคะ ว่าคุณจะไปสกายวอล์กนะคะ แล้วก็เชียงคานนะคะ จะให้เลี้ยวนะคะ ทางด้านขวานั่นเอง นี่คือทางที่จอยจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ มากันนั่นเอง เพราะว่าจะหลีกเลี่ยงนะคะ เส้นทางมหาโหดนั่นเอง เราจะมาทางโคกใหญ่นั่นเองนะคะ เมื่อเราเลี้ยวขวามาก็จะเจอทางลงเขาแบบโค้งเช่นกัน ซึ่งตอนที่เรานะคะเลี้ยวเข้ามาเนี่ย รถก็จะชะลอตัวอยู่แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆขับมา ก็จะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุค่ะ เขาก็จะเตือนอยู่ตลอดนะคะว่าให้ใช้เกียร์ต่ำนะคะ เพราะว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางคดเคี้ยวรวมไปจนถึงเส้นทางที่ลงจากเขานั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เส้นทางนี้นะคะจะเป็นเส้นทางที่ลงจากเขานะคะ แต่จะเป็นเส้นทางที่ไม่ใช่ทางตรงนะ จะเป็นเส้นทางที่เป็นแบบเลี้ยวถัดไปถัดมานะคะ ซึ่งทำให้รถเนี่ยมีการผ่อนกำลังนะคะ ในการขับนั่นเอง ใช้เกียร์ต่ำนะคะ อย่างที่เขาเตือนไว้นะคะ แล้วก็แตะเบรกแล้วก็ปล่อยนะคะ อย่าแตะแช่นะคะ แตะเบรกแล้วก็ปล่อย เพื่อลดการสะสมนะคะ ความร้อนของเบรกที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ สังเกตได้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ barrier นะคะ จะมีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ของทั้งรถเล็กแล้วก็รถบรรทุกนั่นเอง ซึ่งถนนก็มีปัจจัยนะคะ ที่ทำให้เกิดความเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมี เป็นเศษหินนะคะ ที่จะทำให้พื้นสัมผัสของล้อและถนนนะคะ สัมผัสกันไม่ได้ ก็จะทำให้แบบการลื่นไถลเกิดการลื่นไถลนะคะ แล้วก็เบรกไม่อยู่ด้วยนั่นเองค่ะ เราก็ต้องดูสภาวะถนนด้วยนะคะ
หลังจากเส้นทางที่เราขับลงจากเขามานะคะ หลังจากนี้ค่ะก็ขับได้ตามสบายเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ขับด้วยความระมัดระวังด้วยนั่นเองค่ะ เพราะว่าในช่วงเช้านะคะ รวมไปจนถึงช่วงเย็นเนี่ยที่เพื่อนๆมาถึงเส้นทางเนี้ยต้องระวังสักนิดนึง เพราะว่าจะมีรถนะคะทางการเกษตรเนี่ยที่เขาเอ่อไม่มีนะคะตัวสะท้อนแสงนะคะ หรือว่ามีสัญลักษณ์ที่ทำให้เราเนี่ยนะคะมองไม่เห็นนั่นเอง ก็ใช้ความระมัดระวังในช่วงนี้ด้วยนั่นเองนะคะ เมื่อเราขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ ตาม GPS นะคะที่เรา เอ่อ ได้ขับผ่านมานะคะ ก็จะผ่านหมู่บ้านนะคะ ซึ่งจอยไม่แนะนำนะให้เพื่อนๆ เอ่อ เดินทางนะคะ มาในช่วงกลางคืนหรือช่วงเช้ามืดนั่นเอง เพราะว่าเส้นทางนี้จะไม่มีไฟหลายทางนะคะ แล้วมันจะมืดมากๆเลย ไม่ควรมาในช่วงนั้นนะคะ ให้มาในช่วงกลางวันนั่นเองค่ะ และที่เห็นป้ายนะคะ คุณสามารถที่จะนะคะเดินทางนะคะไป ที่เชียงคานได้ทั้งสองเส้นทางนะคะ ถ้านะคะเลี้ยวไปทางด้านซ้ายมือเนี่ยคุณจะผ่านไปอำเภอท่าลี่นะคะ เพื่อที่จะไปชมสะพานมิตรภาพไทยลาว หรือนะคะเลี้ยวขวาค่ะ สามารถที่จะไปกันได้เลยนะคะที่จังหวัดเลยแล้วก็ตรงไปที่เชียงคานได้เลยนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ค่ะจอยได้พาเพื่อนๆนะคะที่เคยขับรถมาทางด้านเชียงคานนะคะใช้เส้นทางเชียงคานโดย GPS ค่ะซึ่ง GPS ก็จะพาไปในอีกเส้นทางหนึ่งนะคะที่เป็นเส้นทางภูเรือท่าลี่ที่ค่อนข้างจะโหดสักนิดหนึ่งนะคะก็เลยพาหลีกเลี่ยงเส้นทางโหดนะคะก็จะมาทางโคกใหญ่นั่นเองนะคะซึ่งทำให้เพื่อนๆค่ะขับรถกันได้ง่ายมากขึ้นด้วยนั่นเองนะคะหลีกเลี่ยงเส้นทางโหดจาก GPS ไปถึงเชียงคานได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ใจไม่สั่นด้วยนั่นเองนะคะแล้ววันนี้ค่ะก็ให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพและแน่นอนดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพกันให้ดีด้วยนั่นเองนะคะจะไปเที่ยวที่ไหนก็ Social Distancing ด้วยนั่นเองไปกันก่อนคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ